ชี้เป้า 3 ช่องทางการหาบ้านหางานในซิดนีย์ค่ะ คลิปนี้นะคะเหมาะมากๆค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังอยากจะย้ายอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ โดยเฉพาะซิดนีย์ค่ะ อาจจะมีความกังวล ถ้าฉันไปถึงแล้วฉันจะไปพักกับใครที่ไหนอย่างไรรวมไปถึงว่าถ้าฉันมาแล้วเนี่ยฉันอยากหารายได้พิเศษนะคะ ฉันอยากจะหาเงินเพิ่มเติมด้วยตัวเอง ฉันจะไปหาแหล่งพวกนั้นได้จากไหน วันนี้เราเอาข้อมูลมาบอกกัน 3 ช่องทางค่ะ มาเริ่มกันที่เข้า Facebook ของคุณค่ะ แล้วพิมพ์คำว่าบ้านคนไทยในซิดนีย์ก็จะโผล่นี่เลยค่ะ หน้าเพจบ้านคนไทยซิดนีย์นะคะ ช่วงนี้ถ้าเลื่อนลงมาก็จะเห็นแต่ละคนนะคะ โพสต์ขายสินค้ากันเยอะแยะมากมาย แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราต้องการหางานเราก็พิมพ์คำว่ารับสมัครงานค่ะ เดี๋ยวให้ Facebook เขากรองให้นะคะ นั่นไงขึ้นมาแล้วค่ะ งานแรกที่เราเจอนะคะ เพิ่งโพสต์ไปเมื่อ 11 ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ เขาต้องการรับสมัครพนักงานยืนหน้าบูธนะคะ เพื่อขาย face mask ค่ะ ซึ่งก็ได้ชั่วโมงละ 20 ดอลลาร์นะคะ ต่อชั่วโมงค่ะ 8-9 ชั่วโมงต่อวันนะคะ ดีมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งนะคะ รับสมัครพนักงานประจำโรงงานผลิตวิตามินนะคะ แนะนำใครที่หางานก่อนรัฐเปิดคาดว่าจะเปิดแล้ว แล้วก็จะเต็มเร็วด้วยนะคะ ก็มี 10 ตำแหน่งให้เลือกสรรกัน ถ้าหากคุณคิดว่าคุณสมบัติคุณได้นะคะ ก็สามารถติดต่อช่องทางที่เขาให้ไปนะคะเรามาเจออีกงานแล้วล่ะค่ะ เป็นงานนวดชายนะคะ หลายตำแหน่งเลยทีเดียวค่ะ ใครที่มีประสบการณ์หรือว่ามีความสามารถในการนวดก็สามารถสมัครได้เช่นกันสำหรับงานนี้นะคะ เขาก็จะบอกรายละเอียดต่างๆ ค่ะ ร้านเปิดปิดกี่โมงโน่นนี่นั่นนะคะ ก็อ่านนะคะ อ่านไปอ่านไปอ่านไปมาเจออีกงานแล้วค่ะ รับสมัครพนักงานล้างรถชาย 2 ตำแหน่งค่ะ สถานที่ทำงานที่ไหนนะคะ เวลาทำงานจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง จ่ายเงินสด 900 ต่อ week ค่ะ มาถึงช่วงเวลาของการหาบ้านบ้างดีกว่านะคะ ก็พิมพ์เข้าไปค่ะ หาห้องว่างค่ะ อ่ะหมุนช่วงนี้ไปเข้าห้องน้ำนะคะ ดื่มน้ำได้เลยจ้าอ่ะมาแล้วจ้า เป็นห้อง master ใหญ่วิวสวยนะคะ จะเป็นมาเป็นคู่หรือว่ามาเดี่ยวก็ได้ คลิกเข้าไปดูรูปภาพสิโอ้โหสวยเลยทีเดียวนะคะ วิวก็สวยสวยถูกใจนะคะ ก็สามารถ contact กับเบอร์ที่เขาให้ไว้ได้เลยค่ะ มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมลองเลื่อนลงไปดูนะคะเจอห้อง second ว่างที่ Mascot Station จ้าเขาหาหญิงเดี่ยวนะคะ อยู่ห้อง second บ้านอยู่กันน้อยมากค่ะอ่ะก็ดูรายละเอียดเข้าไปนะคะอ่ะเลื่อนลงมาอีกนิดสิเธอ มีอีกไหมนี่ก็เจอนะคะ เป็นตึก The Peak ค่ะ สมมุติว่าคุณอะถูกใจแล้วนะคะ สามารถเข้าไปดูห้องจริง ๆ ได้เลยนะคะ ถ้าถูกใจก็ตกลงทำสัญญากับเจ้าของห้องไปได้เลยจ้า ไปดูกันอีก Facebook หนึ่งนะคะ ชื่อว่าคนไทยซิดนีย์ค่ะ อ่ะ เราไปดูกันนะคะว่าเขามีงานอะไรให้เราทำบ้างนะคะ ก็พิมพ์เข้าไปค่ะ รับสมัครงานเหมือนเดิมค่ะ นี่เจอแล้วนะคะ มีงาน gaming แล้วก็มีงาน bar staff ด้วยนะคะ นี่ก็คืองานโรงงานอาหารค่ะ ใครที่อยากจะทำงานโรงงานก็สามารถติดต่อไปได้นะคะ เขาก็จะบอกรายละเอียดโน่นนี่นั่นมาดูในเรื่องของห้องว่างกันบ้างดีกว่าค่ะ เอ๊ะเขามีห้องให้เช่าหรือเปล่านะ พิมพ์ผิดอีก อ่ะ ห้องว่างจ้า นี่ห้อง second room ตึกรีจีนนะคะ ในเมืองไทยทาวน์เดียว 250 ห้องล็อกได้นะคะ เข้าไปดูรูปภาพตามนั้นเลยจ้า ถูกใจก็อย่างที่บอกนะคะ เข้าไปดูห้องจริง ๆนะคะ เห็นกับตาเลยค่ะ นี่ก็มีห้องว่างเหมือนกัน 170 นะคะ เป็นห้อง sunny ขอผู้หญิงนะคะ ในบ้านผู้หญิงล้วนนะคะ ใครที่อยากจะอยู่เฉพาะสาวๆ ก็สามารถติดต่อไปได้เช่นกันค่ะ ต่อไปช่องทางที่ 2 นะคะ ที่เราอยากจะแนะนำค่ะ ก็คือแอปพลิเคชันนะคะที่ชื่อว่า ซิดนีย์ไทยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ใครที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันนี้นะคะ ต้องทำการดาวน์โหลดก่อนค่ะ เข้าไปที่แอปพลิเคชันนะคะ พิมพ์คำว่าซิดนีย์ไทยค่ะ หน้าตาก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้แหละค่ะ ติดตั้งดาวน์โหลดได้เลยจ้า ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาที่หน้านี้เลยค่ะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะว้ายโฆษณาแล้วหนึ่งไป เออมาแล้วค่ะ หัวข้อจะอยู่ด้านบนนะคะ ให้เราเลือกค่ะ เราจะเลือกที่หาที่พักแชร์ห้องนะคะ ก็จะมาโผล่หน้านี้นะคะ มีห้อง second ห้องน้ำส่วนตัวนะคะ อยู่คนเดียว 250 2 คน 300 สามารถคลิกเข้าไปดูรูปภาพกันก่อนได้นะคะ ก็จะมีสภาพบรรยากาศของห้องค่ะ ห้องนี้มีbalcony ตากผ้าได้ถ้าไม่ชอบได้นะคะอ่ะถ้าไม่ชอบใจก็เลื่อนลงไปข้างล่างค่ะ หาห้องพักได้แล้วนะคะ ถึงเวลาหางานกันบ้างค่ะ ก็คลิกเข้าไปที่หัวข้อหางานนะคะ ไปดูซิมีงานอะไรบ้าง มีร้าน Subway ค่ะที่ต้องการพนักงานนะคะ มีพนักงานเด็กเสิร์ฟนะคะ ที่เขาหาอยู่shift ละ100ค่ะ แล้วก็มีผู้ชาย clean เงินสดนะคะ8ดอลลาร์ต่อชั่วโมงนะคะ มีพนักงานมือตำมือยำค่ะ พนักงานนวด พนักงานเสิร์ฟต่างๆ มากมายนะคะ ถ้าชอบก็คลิกเข้าไปดูข้อมูลด้านในได้เลยจ้า และช่องทางที่ 3 นะคะ ที่อยากจะแนะนำนั่นก็คือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า natui.com.au ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เข้าไปที่ Safari Google หรือว่า Chrome ก็ได้ค่ะ เอาที่สะดวกนะคะ พิมพ์คำว่า natui.com.au จ้า และนี่ก็คือหน้าโฮมเพจของน้าตุ๋ยนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ เลื่อนลงมาสิ เลื่อนลงมา เจอแล้วค่ะ Living House Real Estate นะคะ อุ้ยภาษาอังกฤษขอโทษทีนะคะทุกคน อ่ะ มาดูค่ะ มีห้องsecond room ด้วยนะคะ ที่ตึกอินมาใกล้ไทยทาวน์300 ดอลลาร์ต่อ week ค่ะ แล้วก็มีห้อง living room ด้วยนะคะ ตึกอินมาใกล้ไทยทาวน์เหมือนกันค่ะ140 ต่ออาทิตย์ค่ะ ถ้าใครสนใจห้องไหนก็สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดด้านในได้เลยนะคะ มาต่อกันที่หางานกันบ้างค่ะ ก็คลิกเข้าไปคำว่า job นะคะ ดูซิมีงานอะไรบ้างนะคะ มีงาน Kitchen Hand นะคะ shift เย็นมีรถตู้รับส่งจากในเมืองนะคะ มีรับสมัคร entree 20 ต่อชั่วโมงนะคะ ถ้าถูกใจก็คลิกเข้าไปหาข้อมูลกันด้านในได้เลยจ้ะ
และนี่ก็คือ 3 ช่องทางในการหาบ้านหางานในซิดนีย์นะคะ อาจจะมีหลายแหล่งที่มันเยอะมากกว่านี้นะคะ เอาเป็นว่ารอให้เรามาถึงที่นี่ก่อนแล้วค่อยเรียนรู้หาแหล่งอื่นๆ เพิ่มเติมได้ค่ะ แต่ที่เราแนะนำเนี่ยเป็นช่องทางขั้นพื้นฐานนะคะ ในการหาบ้านหางานที่ซิดนีย์นะคะ โดยแชร์จากประสบการณ์จริงๆ ตอนที่ตัวเองมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆ เราก็ได้ความรู้จาก 3 ช่องทางนี้เช่นกันค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ ขอบคุณมาก ๆ ที่ติดตามกันจนจบนะคะ หวังว่าจะช่วยกันกด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยโดยเฉพาะคอมเมนต์นะคะ อยากให้คอมเมนต์มาค่ะว่าอยากจะรู้เรื่องอะไรนะคะ รวมถึงอยากจะให้ติชมกันด้วยว่า อยากจะให้ช่องของเราแก้ไขปรับปรุงเรื่องอะไรนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ